วันนี้วันอาทิตย์ที่สิบเก้าเดือนเมษายน2558ารยาเริ่มเ,เ,เรียนเรื่องถามพิสดารกันนะคะหนังสืออยู่ในหน้า25นะคะหนังสือหนังสืออยู่ในหน้า25ค่ะมาดูระกถากันคาถาแสดงฐานโดยพิสดาร เห็นไหมคะการหาแสดงฐานโดยพิสดารสันธิเอกันฉะผวังคังดวาวัชนังปัญจาเดเยกังดเวโวโชฉะตถาดเวติจุตีติปัญจวีสติอีกรอบหนึ่งนะฮะสันธิเอกังฉะผวังคังดวาวัชนังปัญจเดเยกัง ดเวโวโชวชะตะทาดเวติจุตีติปัญจวีสติคำแปลอยู่หน้านึ่งนะคะเปิดไปคำแปลค่ะ <c oughs> ปฏิสนธิธาน 1, ฐานมีหนึ่งเมื่อวันเมื่อวันกฐานมีหกอาวชนะฐานมีสองปัญจวิญญาณฐานมีหนึ่งสัมปติชนะฐานมีหนึ่งสันตีรณฐานมีหนึ่ง โดัดนณฐานมีสองชาวณฐา,านมี6กตถารรมณฐานมีสองจุติฐานมี3รวมทั้งหมดเป็นฐาน25นะคะฐาน25มโมพระคาถาที่ท่านแสดงจำแนกฐานพิสดารน,นะคะอีก25อย่างนี้โดยวิถีจิตดูพระบาลีไปก่อนนะคะ สังทิฐานังจุพันตรังปะอาตะอาชะอาโออาตะจุชะจุนตรังพัสสะฉะฐานังปริดีปเยพวิพระชนตรังเยวะทุอาถานังอาสันตรังวิฐานีกังวิตินตรังสังฐานีกังสังโวนตรัง ตีฐาเีกันทุโวถานังตีชะตีพันตรังตะขาโวตัโวพระโวจุนตรังอาตัอาพระอาจุนตรังชะฐานังชะชะพระชะจุนะตรังเยยยังทุตะฐานังตะปะชะปะพระปันตรัง จุติฐานันติธามะตังยัง <laughs> ไงฮะยา <laughs> เรามายากแล้วน,นะเดี๋ยวเราค่อยมาว่า,ากันแต่านะคำแปลทีนี้คำแปลอยู่ในหน้าต่อไปค่ะหน้ายี่สิบเจ็ดนะเห็นไหมฮะ <laughs> คำแปลในหน้ายี่สิบเจ็นี้เดี๋ยวเราค่อยเรียนทีหลังก่อนที่เราจะเรียนเรื่องของการจำแนกฐานโดยพิสดารนะคะโดยวิถีจิตจำแนกโดยวิถีจิตเนี่ย เราจะต้องรู้ความเป็นไปเป็นมาก่อนน่ะเราจะต้องรู้ความเป็นไปเป็นมาก่อนว่าเรื่องของฐานฐานแปลว่าการสถานที่ทํางานของจิตจิตเนี่ยทุกดวงไม่มีหน้าที่ไม่มีจิตทุกดวงไม่มีหน้าที่ไม่มีเพราะเพราะฉะนั้นจิตทุกดวงจะต้องมีหน้าที่ของตนถูกไหมคะหน้าที่คือกิจ นะกิบมี14กิบใช่ไหมคะจิต12 121ดวงนี้มีกิบทั้งหมด14กิบว่าโดยรวมนะคะมาดูกิดกันอีกรอบหนึ่งจิตกลุ่มแรกอลละุโลรจิต12ดูบนกระดานนะคะอะุโลลจิต12ว่าโดยกิบคือชาวนากิจนะ อากุศลจิตสิบสองทำหน้าที่หน้าที่ของเขาคือเสพอารมณ์ชวนะแปลว่าเสษเสษอารมณ์นะคะ<ส>อารมณ์ในที่นี้หมายถึงอารมณ์ทั้ง6อารมณ์หก,ก็คือรูปอารมณ์สัทธารมณ์รมารมณพระสารมณ์โพทัพารมณ์และธรรมารมณ์ดีนะอารมณ์6นะเพราะฉะนั้นอกุศลจิตสิบสอง ที่บอกทําหน้าที่หน้าที่ของเขามีอย่างเดียวคือเสพอารมณ์แส่งว่าเสพอย่างเดียวนะฮะ,ะเดี๋ยวเขาจะเสฟด้วยความเป็นบาปแบบไหนเสพด้วยความยินดีติดใจที่เรียกว่าตันหาโลภะเห็นไหมเสฟด้วยความไม่ชอบใจไม่พอใจไม่เป็นการประทุสร้ายอารมณ์เรียกว่าเสพแบบโทสัโทสะเกิดน,นะเสพแบบความสงสัย ความสงสัยเสพแบบความสงสัยแล้วมีโมหะครอบงำในนั้นเพราะโมหะมรรจิตดวงที่หนึ่งมีเหตุหนึ่งเหตุคือโมหะเหตุใช่ไหมแล้ววิจิกิจฉาเนี่ยท่านนาเป็นนามาพูดเป็นตัวทีเ่เด่นที่สุดในจิตดวงนี้ใช่ไหมคะวิจิกิจฉาเจตสิกหนึ่งดวงเป็นสภาพที่มีความสงสัยรูไ้ไหมวิจิกิจฉานะ เสพอารมณ์โดยความสงสัยมีโมหะครอบงำตลอดเวลาอย่างนี้นะแต่ว่ามันมีสภาพทรรอื่นอยู่ด้วยนะไม่ใช่มีแค่นี้นะาโมหะมูลจิตดวงที่หนึ่งมีเจตสิกประกอบอยู่15ดวงใน15ดวงนี้มีสภาพธรรมที่สัมปะยะุตกันเป็นสหาชาติกันในนั้นหนึ่งดวงนั้นตอนนี้ถ้าพูดถึงว่าคนกำลังมีความสงสัยอยู่ว่าโดยบุคคลนะ กำลังมีความสงสัยในพระรัตนตรัยนี่เป็นความสงสัยแบบพิเศษแต่ถ้าสงสัยว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านยังไงอย่างนี้นะนี่สงสัยแบบสามัญน,นะความสงสัยแบบพิเศษก็มีแบบสามัญก็มีนะคะทีนี้ถ้าเป็นเป็นความสงสัยแบบพระพุทธพระธรรมผสม,มีจริงไหมอย่างนี้นะเป็นความสงสัยพิเศษนะ,ะพิเศษในที่นี้หมายความว่าเป็นตัวขวางตัวกั้น ในขณะที่เรียนธรรมะอยู่บอกว่าเป็นพระธรรมจริงหรือเปล่าเนี่ยพระพุทธเจ้ามีจริงไหมเนี่ยทาไมมีพระธรรมอย่างนี้จริงเหรอนะสงสัยในพระธรรมสงสัยในพระพุทธเจ้าแล้วในเมื่อสงสัยสองสองอย่างนี้แล้วพระสงฆ์ก็ไม่ต้องพูดถึงสงสัยแน่นอนว่ามีจริงหรือเปล่าคนปฏิบัตดิดีปฏิบัติชอบและสามารถละกิเลสเป็นถึงขั้นพระอรหั์มีจริงเหรอ อย่างเงี้ยนะเขาจะต้องสงสัยที่ว่าสงสัยเพราะความไม่รู้ใช่ไหมโมหะเจรสิกครบงามนะเพราะไม่รู้จึงสงสัยเพราะสงสัยจึงไม่รู้แล้วมีสภาพอื่นเข้าไปผปสมอีกนะเออสภาพทำอื่นอนะนอกจากว่าความสงสัยแล้วก็มีโมหะแล้วแล้วก็ยังมีอนิริกาอนดดุตตะปะใช่ไหมโมจตุกะเจรสิกสี่มาหมดเลยใช่ไหมคะ เป็นสภาพธรรมนะที่เกิดพร้อมกันกับจิตดับพร้อมกันกับจิตนะคะนะโมจะกะาอีกสี่อีกมีวิธีกิจฉาความสงสัยอีกหนึ่งแม้อัญญาสมาณาเต็มที่เป็นมีแค่สิเว้นอธิโมปีติฉันทะน่ะเมันเวนอัญญาสิบสามใช่ไหมคะเว้นออกสาเว้นอธิโมปีติฉันทะเว้นสามหรืออัญญาสิบ พอบวกโมจตุกะอีกสี่สิบสี่นะวิจิกิจชาอีกหนึ่งเป็นสิบห้าะฉะนั้นเจตสิกสิบห้าดวงนี้เขาไปสัมปยุตกับจิตจิตดวงนั้นนะจิตเนี่ยปกติมีสมภาพร,รู้อารมณ์อย่างเดียวใช่ไหมคะแต่พอสภาพทำทั้งสิบห้าที่เป็นเรียกว่าเจตสิกนะคะเข้าไปเกิดพร้อมดับพร้อมใช่ไหมกับจิตดวงนี้นะเาเรียกว่า เป็นสหาชาตะกันเกิดพร้อมกันแล้วก็สัมปยุตกันเนี่ยประกอบกันภายในนะคะทั้งประกอบกันด้วยทั้งเกิดพร้อมกันด้วยดับพร้อมกันด้วยนะเออเป็นลักษณะนี้เพราะฉะนั้นสหแบวพร้อมนะคะสหแบวพร้อมทีนี้ยกตัวอย่างอย่างนี้ปั๊บเนี่ยกำลังพูดถึงการเสพอารมณ์ใช่ไหมคะถ้าตอนนี้นะขณะนี้นี่ ขณะนี้นี่มีความรู้สึกว่าทีนมิทะครอบอย่างเงี้ยนะโมหะเข้านะโมหะเข้าอยู่ใครรู้โมหะเป็นยังไงตอนนี้เป็นสภาพธรรมที่น่าสังเกตที่สุดนะทีนมิทธะก็เป็นสภาวะธรรมที่น่าสังเกตที่สุดใช่ไหมคะเป็นสภาพที่น่าสังเกตที่สุดตอนนี้นะสังเกตใส่ใจจะเห็นทีน่มิทะสังเกตใส่ใจจะเห็นโมหะอา ตอนนี้ก,นำกำลังมีการเสพอารมณ์อารมณ์อะไรที่ทําให้ทีน้ามิถะเกิดขึ้นมาก็เป็นอุตุก็ได้นะฮะอาหารที่กินเข้าไปก็ได้นะฮะ <c oughs> หรือว่าร่างกายขาดการพักผ่อนบ้างอะไรเงี้ยนะเออมันมีหลายสาเหตุนะทําให้ทีน้ามิถะครอบํำนะคะเนี่ยขณะนั้นเป็นการเสพอารมณ์อยู่เสพอะไรหลายอย่างเลยนะแล้วแต่นะก่อ,ะอนที่จะง่วงนอนนี่มัน มันอารมณ์มากระทบทางร่างกายเย็นเย็นสบายนะเย็นเย็นสบายโภชภารมกระทบกับภาษาทารุนปนะภาษาทารุปที่เกี่ยวกับกายักภาษาทารุแล้วทำให้พอมันกระทบบ่อยๆเข้าจิตที่เข้าไปรู้ก็เสพเข้าไปสิใช่ไหม,มโดยเราไม่รู้เราว่าเราเสพอะ <laughs> เสพมากเข้ามากเข้า,ขากลายเป็นเริ่มละเส่องซึม ท้อถอยจากอารมณ์ที่เป็นกุศลสภาพพรรมเกิดแล้วนะนะคะนี่คือตัวเสพอารมณ์ว่าโดยอกุศลนะคะอกุศลละจิตสิบสองดวงไม่ว่าจะยกดวงไหนขึ้นมานะคะขนานั้นทําหน้าที่เสพอารมณ์จะเสพรูปาเสพสัทธาเสพคันธาเสพราษาเสพโพธพาหรือว่าเสพ ทำมาอย่างใดอย่างหนึ่งในหกอย่างนะฮะเศษอย่างใดอย่างหนึ่งในหกอย่างก็สลับกันไปอ่าทังหกอย่างทีก็ต้องสลับสลับกันไปสลับกันไปโดยงานสีอารมณ์นะทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจน่ะโลภะเกิดทางตาก็ได้เกิดทางหูก็ได้ใช่ไหมคะเรียกว่าเสพอารมณ์ทางถวาวรนั้นๆนะคะนะต่อไปไล่จิตลงมา เอาทวิปัญจวิญญาณสิบสิบก่อนทวิปัญจวิญญาณสิบไหมจักขูวิญญาณสิบสองโสตวิญญาณสิบสองคานะวิญญาณสิบสองชิวหาวิญญาณสิบสองกายะวิญญาณสิบสองเห็นไหมคะจิตห้าคู่สิบดวงใช่ไหมคะห้าคู่สิบดวงเรียกว่าทวิเห็นไหมทวิแปลว่าสิบใช่ไหมคะทวิปัญจาแปลว่าห้าอ่า ทวิปันจะวิญญาณนละจิตวิญญาณกับจิตเป็นตัวรู้อารมณ์เหมือนกันใช่ไหมคะตัวรู้อารมณ์ที่มีห้าคู่สิบดวงอย่างนี้นะนเนาะสิบดวงนี้ทําหน้าที่ต่างกันจักคูวิญญาณจิตสองมาใส่จักคูวัตถุหรือจักคูประสาทเนี่ยเกิดรู้อารมณ์ทางตานะคะจักคูนะจากักขูวัตถุจักคูประสาทนี่นะ เกิดจากกรรมกรรมแท้ด้วยนะเออกรรมแทก<ำ>ม้กรรมที่เป็นอดีตกรรมนะก็เรียกว่าอดีตเหตุสร้างไว้ดีแล้วมาชาติใหม่นี้จึงมีตาดีตาดีนี่ไม่ใช่ไปหาเรื่องนะ <c oughs> สอดสองหาเรื่องไม่ใช่น,นะตาดีหมายว่าตาเนี่ไม่บอดมาแต่กําเนิดนะตาเนี่นะนะเป็นที่อาศัยเกิดของวิญ,ญญาณได้เนี่ยนะตาดีนะ อ้าถึงขอตาเนี่ยสองข้างเนี่ยแม้ตาบุคคลนั้นจะเหลือข้างเดียวก็ตามนะเขาเห็นได้ก็แสดงว่าตาอีกข้างนึงก็ยังดีนะฮะตาก็ยังเห็นอยู่เห็นดีไม่ดีก็ได้นะตาข้างเดียวนั้นอะ่ะ <c oughs> เอา้าตาเมื่อเห็นแล้วก็เห็นทั้งดีไม่ดีได้ใช่ไหมคะเออช่วงที่เห็นดีไม่ดีนะั้นไม่ใช่ต้องสองตานะตาเดียวก็ก็ ตาบอดข้างึ่งตาดีข้างหนึ่งเขาก็เห็นดีไม่ดีของเขาได้เหมือนกันนี่เราสองตาดีทั้งสองข้างก็เห็นทั้งดีไม่ดีได้เหมือนกันไม่ใช่ตานี้เห็นดีตานี้เห็นไม่ดีนะหมสภาวะคนละอยางเลยนะคะนั่นแหละถึงได้บอกควน,นี้ปัญจญานิจจิตสิบนี่คู่ที่หนึ่ง <c oughs> จักขูวิญญาณจจิตสองดวงจิตสองดวงนี้เป็นสภาพที่รู้อารมณ์ได้อย่างเดียวใช่ไหมคะ สภาพที่รู้อารมณ์ได้อย่างเดียวนี้ไปอาศัยจักขุวัตถุหรือจักขุประสาทที่เกิดจากกรรมนี้รู้รูปารมณ์ที่อยู่ภายนอก